สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ วันนี้รายการพบหมอศิริราชมาทำความเข้าใจเรื่องของโรคตับคั่งไขมัน โรคนี้เป็นภัยเงียบไม่มีสัญญาณเตือน หากปล่อยทิ้งไว้จะเป็นอันตรายต่อชีวิตครับ โรคตับคั่งไขมันสาเหตุเกิดจากอะไร
โรคตับคั่งไขมันมีสาเหตุได้จากหลายประการ โรคอ้วนลงพุง การดื่มสุราอย่างเรื้อรัง หรือการรับประทานยาบางประเภท เหล่านี้เป็นสาเหตุที่สำคัญในบ้านเรา ซึ่งในปัจจุบันโรคอ้วนลงพุงได้กลายมาเป็นปัญหาที่สำคัญ เนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยเริ่มใช้ชีวิตเหมือนชาวตะวันตก รับประทานอาหารที่มีพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตและไขมันเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งการออกกำลังกายที่ลดน้อยลงทำให้มีการสะสมของสารอาหารต่างๆ เหล่านี้ในรูปของไขมันภายในตับ ซึ่งเมื่อมีปริมาณมากขึ้นก็จะก่อให้เกิดโรคตับคั่งไขมันในที่สุด
จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นโรคตับคั่งไขมัน
ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักไม่มีอาการทางคลินิก แต่บางรายอาจจะมีอาการอ่อนเพลียหรือจุกแน่นบริเวณชายโครงขวา แพทย์เมื่อสงสัยผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง แพทย์จะทำการตรวจช่องท้องด้วยการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูว่ามีลักษณะของไขมันคั่งในตับหรือไม่ รวมทั้งจะทำการตรวจเลือดเพื่อค้นหาว่าผู้ป่วยรายนั้นมีการอักเสบของตับเกิดขึ้นหรือยัง
โรคตับคั่งไขมันสามารถรักษาหายหรือไม่
โรคตับชนิดนี้สามารถรักษาให้หายขาดได้โดยการควบคุมอาหารและออกกำลังกายอย่างพอเหมาะเพื่อที่จะทำให้น้ำหนักตัวของผู้ป่วยลดลง การศึกษาที่ผ่านมาพบว่าการลดน้ำหนักอย่างน้อย 7% ของน้ำหนักตัวปัจจุบันจะช่วยทำให้ไขมันรวมถึงการอักเสบที่เกิดจากไขมันภายในตับดีขึ้น นอกจากนี้การควบคุมน้ำหนักยังมีประโยชน์ในแง่ของการป้องกันและรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และไขมันในเลือดสูง ซึ่งจะช่วยทำให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองลดลงอย่างชัดเจน
มาลดละความเสี่ยงต่างๆจากโรคตับคั่งไขมัน ฟังคำแนะนำดีๆจากรักสุขภาพในช่วงท้ายของรายการ สวัสดีครับ
ข้อปฏิบัติที่สำคัญที่จะช่วยทำให้เราห่างไกลจากโรคตับคั่งไขมันก็คือการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ในปริมาณที่พอเหมาะ รวมทั้งการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม เพื่อเป็นการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในระดับที่ปกติ เหล่านี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยทำให้เราห่างไกลจากโรคอ้วนลงพุงและโรคตับคั่งไขมันได้นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน